โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ สวัสดีทุกคน วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมา แฟนบ่นว่าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยว พอดีเลย วันนี้แฟนพากลับบ้านที่อยุธยา ครอบครัวของแฟนนะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกันมากเลย วันนี้ก็เลยคิดว่าจะจัดให้จุกๆกันไปเลย ดังนั้นเราก็เลยพามาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา ที่เลื่องชื่อลือชาว่าชามใหญ่มาก พอถึงร้านกันแล้ว แฟนก็หามุมถ่ายรูปกันใหญ่เลย พอแฟนถ่ายรูปทุกมุมจนหนำใจแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะพาทุกคนไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือกันแล้วนะจ๊ะ ตามมาเลยจ้า โอ้โห ใหญ่อะไรเบอร์นั้นวะน่ะ แล้วเรามากันแค่ห้าคน จะกินหมดไหมเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ ยักษ์สมคำล่ำลือจริงๆ จะเสิร์ฟเป็นเกาเหลา ในชามมีลูกชิ้น ทั้งลูกเล็ก ลูกใหญ่ มีหมู มีตับ แล้วก็มีไข่ต้มยางมะตูม ไข่แดงเยิ้มๆด้วยนะ ส่วนเส้นทางร้านจะเสิร์ฟเป็นจานต่างหาก เลือกได้เลย มีทั้งเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ บะหมี่ แล้วก็วุ้นเส้น ส่วนน้ำซุปนะ หอมหอมอร่อยเข้มข้นด้วย ก่อนปรุง ขอแนะนำให้ชิมก่อนนะจ๊ะ สายเตี๋ยวเราขอแนะนำเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ห้อยขา มีทั้งหมดสองสาขานะจ๊ะ วิวดีติดแม่น้ำเจ้าพระยาทุกสาขาเลย พิกัดหน้าโรงพยาบาลอยุธยา จังหวัดอยุธยา เปิดทุกวันนะจ๊ะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ